คำเรียกขานพระฤาษีนารอดเป็นคำที่คนไทยเราคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่หากจะถามถึงความเป็นมาหลายคนคงไม่รู้ถึงที่มาความเป็นไป ประวัติที่น่าสนใจของพระฤาษีนารอดเล่ากันว่าพระฤาษีนารอดเป็นพระฤาษีที่เกี่ยวข้องกับการดนตรีและมีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อสำหรับชื่อคนทางนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ดนตรีไทยคุ้นเคยและกราบไหว้บูชากันคือพระปรคนธรรพ์ถ้ากล่าวชื่อนี้ในหมู่นาฏศิลป์ย่อมรู้จักกันดีแต่คนโดยทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนาฏศิลป์ก็คงไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนามนี้เป็นครั้งแรก ตำนานเล่ากันว่าพระฤาษีนารอดนั้นเป็นบุตรของพระพรหมกำเนิดจากเศียรที่5ของพระพรหมธาดานับถือกันว่าเป็นผู้อย่างรู้ในสามโลกเชี่ยวชาญการดนตรีอย่างยิ่งมีวิชาความรู้ทางสมุนไพรพระเวทคาถาอาคมต่างๆรวมไปถึงโหราศาสตร์ด้วยเหตุนี้คนโบราณจึงยกย่องพระฤาษีนารอดว่าทรงเป็นบรมครูทางด้านดุริยางคศิลป์เป็นครูยาและครูโหราศาสตร์เป็นครูทางด้านเวทมนต์คาถาต่างๆคติว่าด้วยฤาษีนารอดนั้นกล่าวว่าท่านมีรัศมีกายสีม่วงในมือนั้นมักจะถือตำราพระเวทบางก็ทำเป็นพระฤาษีรูปงามในมือนั้นถือเครื่องดีดนอกจากนี้ตามตำนานนั้นถือว่าพระฤาษีนารอดเป็นบุตรโดยตรงของพระพรหมนับเป็นประชาบดีอันเป็นหนึ่งในผู้สร้างโลกอีกด้วยพระฤาษีนารอดมีความสามารถในการแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆได้เคยแปลงเป็นลิงและนกปัจจุบันนั้นจึงมีการสร้างหัวโขนพระนารทมุนีหรือฤาษีนารอดในรูปหน้าลิงและพญานกด้วย ตำนานเล่ากันว่าพระฤาษีนารอดนั้นบำเพ็ญพรตอยู่เชิงเขาโสรสนอกเมืองลงกาเมื่อคราวหนุมานไปถวายแหวนแก่นางสีดาได้เหาะเลยเมืองลงกาเพราะไม่รู้จักทางไปพบเข้ากับพระฤาษีจึงเกิดการประลองฤทธิ์กันแต่หนุมานก็เกิดพ่ายแพ้ต่อฤทธิ์ของพระฤาษีจึงยอมอ่อนน้อมและเมื่อคราวที่หนุมานไปเผากรุงลงกาไฟได้ติดหางหนุมานจะดับอย่างไรก็ไม่สามารถดับได้หนุมานจึงไปหาพระฤาษีนารทะให้ช่วยดับไฟให้ พระฤาษีนารอดเป็นครูของฤาษีทั้งปวง ทรงเพศเป็นฤาษี พระฤาษีนารอดถือว่าเป็นฤาษีองค์แรกของไตรภูมิ ไม่ว่าจะมีการบูชาสิ่งใด หากไม่มีการเชิญท่านแล้ว พิธีกรรมนั้นมักจะไม่สมบูรณ์ คำอาราธนาพระฤาษีนารอดตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณ พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง วันทิตวา อีกทั้งพระคุณของบิดามารดา พระครูอาจารย์ คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษี108 ตนในจักรวาล จงช่วยบันดาลดลสรรพวิทยา รวมทั้งอิทธิฤทธิ์และปุญญาฤทธิ์ทั้งผองให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ส่วนความเชื่อที่คนไทยเราสร้างวัตถุมงคลรูปเศียรพ่อแก่หรือพ่อปู่ฤาษีนารอดมาบูชาขึ้นคอนั้น มีความเชื่อที่ว่าจะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์ มีพลังมหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น มีพลังเมตตา มีโชคลาภไม่ขาดสาย จะค้าขายก็ขายดี การงานการเงินประสบความสำเร็จเพิ่มพูน ได้เป็นใหญ่ มีอำนาจบารมี มีความร่มเย็น เกิดความสุขทั้งตนเองและครอบครัว จะเห็นว่าผู้มีชื่อเสียงในวงการต่างๆ จะบูชาพ่อปู่ฤาษีนารอดเป็นจำนวนมาก แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย อีกหนึ่งคาถาบูชาพ่อปู่ฤาษีนารอด ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ฤลืออรหังอยู่แล้วหรือยัง พ่อปู่นารอด ขอเชิญเสด็จมาอยู่ตัว เอหิมาบังเกิด ฤลือ ภัควา อุทธังอัตโท จะพะกะสะ คงคงอะ ให้ภาวนาห้าจบ จะเจริญสวัสดิมงคลยิ่ง
ก็ออกมาจาก หลวงปู่สมานนะฮะที่ ตำบลยางหักนะฮะก็ จะไปตรงทางออกปากท่อไปถนนเพชรเกษมกับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ ผ่านมาเจอนะฮะ เขาเรียกว่า ปู่บรมครูฤาษีนารอด ก็เลยเข้ามากราบสักการะขอพร เพื่อความ สบายใจกันหน่อยนะ นี่องค์ใหญ่เคยเห็นใน Google อยู่เหมือนกันนะปู่ฤาษีเนี่ย นะรูปเนี้ย รูปที่ เห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยครับ ก็เลยบันทึก คลิปวิดีโอไปให้ได้ชมกันหน่อยแล้วกัน เผื่อใครผ่านมาจะได้เข้ามากราบสักการะปู่ฤาษีนารอดได้นะครับ โอ้สวยงามมากเลย พญานาคเนี่ย อนุเขาให้เข้าไปหรือเปล่านี่ นี่ตอนเนี้ย โอ้น่าจะเข้าไปได้อะนะตรงเนี้ย ถ้ำฤาษี108โอ้ ติดถนนใหญ่เลยนะถนนอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ขับออกมานะเพื่อจะไปถนนเพชรเกษมนะ ก็ มีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่เบื้องหน้านี่ เนี่ย ปู่ฤาษีนารอดนะ แล้วเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่า มี หลายๆอย่างนะในนี้แต่ว่าพามาจุดนี้แล้วกัน จุดด้านหน้านี่ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ขอเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยแล้วกัน โอ้มีอะไรเยอะแยะเลย ขออนุญาตนะครับ
ฤาษีเยอะอะ
โอ้ฤาษีอ่ะ พ่อปู่ฤาษีอ่ะ โอ้ โอ้ อ๋อตรงนี้เขามีพิธี
พ่อแก่ ทอง ไม่มีทอง
อ๋อเมื่อกี้เราก็ปิดไปแล้วไง
องค์เดียวอ่ะ
อ๋อพระแก่ฤาษีอ่ะ
อืม
โอ้ในนี้ก็นะ
องค์ปิดทอง
ก็มีหลายๆรูปเลยนะ มีพระพิฆเนศด้วยพระพิฆเนศนะ นี่ โอ้อันนี้มี วัตถุมงคลไว้ น่าจะเป็นตอนที่มาไหว้อะนะ
แกะอยู่องค์ได้ไหม
ไม่
เอา
เจิม ขอบารมีพ่อปู่หน่อย เจิม สวยดีจังเลยอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเจิมเลยแล้วกัน โอ้ฤาษีสิงโขน
โอมนะอะอุนะเมตตานะมหากรุณานะปราณีนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุ ฤาษีสัตตบงกฎ เขามีหลายหลายหลายรูปเลยนะ สวยนะ
อืม
หลายรูปเลย
ก็ดูแลดีสะอาดดี
ในยามนี้ นี่นะก็ ประมาณนี้ ดูพ่อปู่ไปแล้วกัน ข้างหน้ามีองค์ท้าวเวสสุวรรณ มีพระพรหมมีอะไรอะนะตรงนู้น เห็นไหม อันนี้คือหมอชีวกกุมารพัฒน์แน่เลย นี่ พ่อปู่หมอชีวกนะ นี่ ขอพรให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าทุกภัยที่เกิดขึ้น ในขณะนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่าน นะมีความแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงด้วย นี่มีชูชกด้วย มีชูชก นะ ประมาณนี้แล้วกัน